สวัสดีครับ ผมเอ็มรถซิ่งไทยแลนด์นะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมหาฟอร์ดสวยๆมาให้เพื่อนๆชมกันอีกแล้วครับต้องบอกเลยว่าสำหรับฟอร์ดคันนี้ครับของแต่งเนี่ยเขาเน้นของแต่งที่แบบว่าเทพๆทั้งนั้นนะครับแล้วที่สำคัญเนี่ยของแต่งบางชิ้นครับเป็นของแต่งที่สร้างขึ้นมาเฉพาะสำหรับรถคันนี้เลยนะครับอาจจะหาที่อื่นไม่ได้อีกแล้วด้วยนะครับต้องบอกเลยว่าสำหรับผลงานรถคันนี้ครับเป็นผลงานของพี่ที่เรารู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับนั่นคือพี่ต๊อดโมดิฟายนั่นเองนะครับรถคันนี้เนี่ยหลายๆชิ้นครับพี่ต๊อดเนี่ยสร้างขึ้นมาใหม่เลยเพื่อรถคันนี้โดยเฉพาะเดี๋ยววันนี้ครับเราจะไปคุยกับพี่ต๊อดกันครับว่าสำหรับรถคันนี้ครับเขาทำอะไรไปบ้างนะครับโอเคไปครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับพี่
ครับสวัสดีครับผมอำพลศรีวชิรกุลนะครับในชื่อในวงการเรียก
ครับ
TOD นะครับบายของแต่งวัยรุ่นนะครับ
นี่จริงๆถ้าเกิดว่าเป็นสายโซนชลบุรีระยอง
ครับสายพัดตะวันออกครับ
ต้องรู้จักพี่ต๊อดอยู่แล้วตอนนี้ นะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผลงานของพี่ต๊อดเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นในช่องเราเนี่ย
ครับ
ก็จะเห็นกันที่แบบเด่นๆเลยคือ Civic ถอดกระดอง
อ่ะ ใช่ครับใช่ครับ
นะครับแล้วก็จะมีอีกคันนึงก็คือเป็นรีโวเทอร์โบกี่ลูกนะตอนนั้น
ค่ะ ห้าลูกครับ
5ลูกนะครับแล้วก็โกอินเตอร์ด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับตอนนั้นเราไปลาวกัน
ใช่ครับใช่ครับ
นะคือตอนที่ไปลาวต้องบอกเลยว่าแบบคนที่ลาวนี่คือฮามากนะ
ใช่ครับใช่ครับ
เพราะว่ารถแต่งบ้านเขาเนี่ยคือ
มันเป็นมอนติโชที่นู่นใช่ครับใช่ครับ
เนาะแล้วเขายังสู้บ้านเราไม่ได้เนาะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
โอ้เจอของเราไปนี่ตอนนั้นคือแบบเด่นมาก
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับแล้วก็คันนี้ผมแอบส่องมาแล้ว
ครับ
ของแต่งแต่ละอย่างในรถคันนี้เนี่ยคือผมไม่เห็นจากที่อื่นเลย
ใช่ครับส่วนใหญ่เป็นงาน handmade มีชิ้นเดียวเท่านั้นนะครับชิ้นเดียวในโลกทั้งนั้นเลยครับใช่ครับ
ครับ แล้วเห็นบอกว่าถ้าเกิดใครจะให้ทำแบบนี้ก็จะไม่ทำเลย
คันเดียวครับคันแรกและคันเดียวจริงๆครับจริงๆครับคันแรกคันเดียว
<laughs> นะครับ โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราไปไล่อุปกรณ์แต่งรถคันนี้กันดีกว่าพี่เพราะว่าแน่นมากเดี๋ยวไปดูกันว่าคันนี้ทำอะไรบ้างนะครับ
ได้ได้ อ่า ได้ครับได้ครับ
คันนี้เดิมทีมาหน้าตาเป็นไงพี่
ก็ จะเป็นล้อตัวสูงๆรถสูงๆครับ
ก็คือเป็นทรงสูงมา
ทรงสูงมาเลยใช่ครับใช่ครับ
นะครับ
แล้วก็มาทำให้เตี้ยลงด้านหน้าก็โหลด6นิ้ว
ครับ
ครับหลังนี่โหลดไป7นิ้ว
โหหน้า 6หลัง7
7 นิ้วครึ่ง ใช่ครับ
อันนี้คือพี่จัดทรงด้วย
ใช่ครับจัดทรงด้วยครับ
แล้วอย่างปกติผมเคยไปถ่ายมาเนี่ยเห็นบอกว่าถ้าเกิดว่าอย่างฟอร์ดเนี่ยพอโหลดเยอะๆพี่
ครับ
ทีนี้มันจะต้องมีการแก้ช่วงล่างด้วย
ใช่ครับ
ครับ
ปกติตัวนี้อย่าลืมว่าตัวนี้เป็นตัวสูงนะครับ
ใช่พี่
แล้วขอบ20มันเลยดูตอนนี้มันเลยดูสูงแต่จริงๆเนี่ยของเดิมมันจะสูงมากจะมีเทียบคันนั้นสูงมหาศาลเลยครับแต่เนี่ยโหลดลงมาเยอะครับแล้วก็ต้องแก้เพลาล่าง
ครับ ครับ
เนี่ยครับลูกหมากตัวนี้ครับแก้พวกลูกหมากแก้ช่วงล่างเยอะอยู่ครับเยอะอยู่
อ๋อ พวกคอม้าลูกหมาก
ใช่พอใช่ครับกันไม่ให้มันกระแทกกับข้างบนครับ
อ๋อ
ไม่นั้นโหลดมากๆมันกระแทก
ครับแล้วอย่างพวกโช้คพวกอะไรอย่างนี้ใช้ของเดิมได้เลยป่ะพี่
ครับขับไปละ ไม่ได้ครับเปลี่ยนใหม่หมดเลยครับ
เปลี่ยนใหม่หมดเลยโอ้โหยกชุด
ใช่โช้คหน้าโช้คหลังเปลี่ยนใหม่หมดเลยครับ
ครับนี่แล้วก็อย่างอันนี้ล้อพี่
เป็นล้อแท้ครับ
ล้อแท้2ชิ้นด้วยนะเนี่ย
ใช่ครับของชิ้นแท้ใช่ครับ
ใช่ไหมอันนี้ยี่ห้ออะไรพี่
อะไรนะ
Traffic Star
ทาฟิกตาใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับทาฟิกตาแท้ครับ
นะครับจริงๆอันนี้เป็นล้อนอกเลย
ใช่ครับใช่ครับหายากหายากอยู่ครับ
2 ชิ้นแท้ โหสวยมากอ่ะ
ใช่ครับเพื่อเขาจะใส่ปั๊ม Brembo ครับ6 pot ครับ
ครับ นี่อันนี้เป็น brembo cayenne ป่ะ
ใช่ครับ6 pot หลัง 4 pot เต็มเต็ม
โหแล้วเต็ มพอดีเลย
เต็มนะครับตอนนี้ก็คือตอนนี้เขากำลังหาแท้แล้วก็กว้างกว่านี้อีกครับต้องการหลังให้ได้11นิ้ว
นะครับ อ๋อ ครับ
หน้า9นิ้วครึ่งเพื่อให้มันเต็มเต็มเพราะรถฟอร์ดนะครับ
ครับ
ทรงมันบึกบึน
มันใหญ่มันใหญ่
ใช่ครับใช่ครับ
ดูโป่งมันดิ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
โป่งใหญ่ คืออันเนี้ยผมว่าสวยแล้วนะ
ใช่ครับเขาต้องเทพกว่านี้
ดูหรูดูสวยแล้วต้องเท่กว่านี้อีก
ใช่ ลูกค้าต้องการเทพกว่านี้ครับเพราะตอนนี้เขาเก็บแท้ทั้งหมดแต่แค่ว่าปัญหาอย่างเดียวคือฟอร์ดปัญหาของยากมาก
ใช่หาของแต่งมันยาก
ของ ใช่ครับใช่ยากยากยาก
อันนี้ก็ต้องแปลงดุมป่ะพี่เพราะว่าปกติฟอร์ดเป็นกี่รูนะ
ใช่ครับ 6 รู
6 รูอันนี้ก็แปลงเป็น 5 รู
ครับนี่แปลงนะห้า ใช่5 รูใช่ครับ
นะครับนี่
5 รูเพื่อที่ให้ก้านมันดูเต็ม
ครับ
ก้านมันจะได้ไม่เล็กถ้า6 รูก้านจะดูมันจะดูเล็กไปอีกนะครับถ้า 5 รูก้านจะดูใหญ่
ใช่ ก้านมันจะสั้นใช่เพราะตรงนี้มันจะใหญ่
ดู ใช่ใช่ ใช่ครับพี่
นะครับ
ใช่ถ้าเป็น6 รูนะก้านจะสั้น
ใช่
ถ้า5 รูก้านมันจะได้ก้านยาวขึ้นมาอีก
สวยอะคือล้อเนี้ยสวยแล้วอะถ้าเกิดพี่เขาเปลี่ยนสงสัยต้องมีใครอยากได้ตัวนี้ไปใส่แน่เลย
โอ้โหมีครับมี
<laughs> นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เป็นจุดสังเกตก็คือลายคาร์บอน
ครับอันนี้ก็ limited เหมือนกันก็หายากเหมือนกันนี่ครับ
ผมไม่เคยเห็นเลยอะ
ใช่ครับ
อันนี้ไม่รู้เขาเรียกว่าลายอะไรยังไม่รู้เหมือนกัน
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมยังไม่รู้เหมือนกันครับใช่ครับ
นี่แล้วทั้งคันคือเป็นแบบนี้หมดเลย
ใช่ครับ
นะครับอันนี้เป็นแก้มของอากานะ
มาพร้อมกันเลย ครับ
อันนี้เป็นหุ้มหรือเป็นเพียวพี่
อันนี้หุ้มอันนี้เพียวใช่ครับที่เหลือ
หุ้มใช่ไหม ฝาเพียว
ใช่ครับ
นี่ แล้วฝาก็คือเจาะรูใสแบบนี้มาอยู่แล้ว
ใช่ครับอันนี้เป็นโพลิเมอร์
ครับ
อันนี้มาเจาะเองที่ร้านเหมือนกันครับเจาะ
อ๋อเจาะที่ร้าน
ใช่เจาะแล้วก็ paint ใหม่ครับ
ครับ
ตัวนี้มันหาไม่ได้ต้องสั่งฝามาแปลงใส่ตัวนี้อีกทีหนึ่งซื้อฝาสองฝา
อ๋อ คือ
ลูกค้าใช่ลูกค้า
ฝาเป็นคาร์บอนเต็มเต็มอันนึง
เต็มใบเลยเสร็จปั๊บแล้วทีเนี้ยจะออกงานโชว์แล้วฝาตัวนี้มันใช้เวลาฉีดนาน
ครับ ฮะ
ลูกค้ายอมซื้อฝาสองใบฝาใสหนึ่งใบเพื่อที่เอามาใส่กับฝาเดิม
อ๋อ <laughs> โอ้โหอลังมาก
ใช่ครับลูกค้ายอมจ่ายอย่างเดียวเลยครับ
เพราะบางคนอ่ะผมเห็นว่าเวลาเขาเจาะรูตรงเนี้ยเขาจะเอาเป็นอะคริลิกมาติด
ครับ ใช่
ทีนี้มันก็จะไม่ได้ทรง
ใช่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 
อันนี้มันจะมีเป็นแบบทรงมี curve ของเขา
ใช่ใช่อันนี้เป็นโพลิเมอร์ที่เขาขึ้นทรงมา
ครับ
แล้วก็ต้องไปหาฝาที่มันใส่กับตรงรุ่นด้วยนะครับเพื่อ
ให้มันพอดีกัน
ให้พอดีกันถูกต้องครับให้ใกล้เคียงมากที่สุด
แล้วลายเป็นลายเดียวกันด้วยเหมือนเดิม
ใช่ครับเวลาเดียวกัน
นะฮะสวยมากเดี๋ยวเราไล่รอบนอกก่อนเพราะว่าจริงๆคันนี้เนี่ยมีไฮไลท์ตรงห้องเครื่องอีก
ได้ได้
ห้องเครื่องอย่างสวย
ครับ ครับ
นะครับอันนี้คือสติกเกอร์ด้านข้างอันนี้พี่ก็ทำลาย
ใช่ครับใช่ครับให้มันดูเรียบหรูเรียบเรียบ
ให้ลูกค้าด้วย ดูแบบ
มันใช่มันจะดูไม่โล่งเกินไป
กลมกลืนกันมากเลยนะ ครับ
ครับ
นี่ประตูหลังก็เป็นลายเดียวกัน
ครับใช่ครับคาร์บอนลายเดียวกัน
มันจะเหมือนลายธรรมดาก็เหมือนแต่มันจะเหมือนลาย
ใช่ครับ
F1 ก็เหมือน
ก็เหมือนใช่ครับ
แต่พอดูดีๆแล้วมันไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่ใช่คนละลายเลยเอฟมันจะเป็นสี่เหลี่ยมไอ้นี่มันจะออกเป็นสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมเล็ก
นะครับ มันเหมือนแบบ มัน
ลายสองลายใหญ่ๆใช่ใช่ครับ
ถักซ้อนกัน
ใช่ครับ
นะครับทรงสวยมาก คันนี้ไม่แน่ใจว่าทีแรกเขาเป็นตัวสูงตัวท็อปเลยป่ะพี่
ตัวสูงตัวท็อปใช่ครับตัวสูงท็
มี rack หลังคาด้วย
อปใช่ครับท็อปเลยครับ ตัวท็อปแท้ด้วยครับ
ถ้าใครอยากรู้ว่าตัวสูงเดิมๆสูงขนาดไหนลองไปดูตามโชว์รูมได้เลย <laughs> สูงมากนะ
ถ้า ท็อป M ก็น่าจะสูงกว่า M ครับน่าจะ
แค่เฉพาะขอบกระบะประมาณนี้ละ
ใช่ใช่ใช่ ใช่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 ครับ
ข้างหลังลงกี่นิ้วนะพี่
7 นิ้วครึ่งถึง8 นิ้ว
7 นิ้ว8 นิ้วประมาณนี้แหละนี่ขอบกระบะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ข้างหน้า6 นิ้ว
6 นิ้ว6 นิ้วครึ่งใช่ครับ
โอ้โหแต่ข้างหน้านี่แปลงเยอะ
แปลงเยอะครับข้างหลังก็เยอะนะ
ใช่ไหม ข้างหลัง
ข้างหลังก็ย้ายโช้คใช่ครับย้ายโช้คทำฐานโช้คใหม่
เยอะด้วย ครับ
ใส่ A-arm
ฮะ
ครับ
อันนี้คือทำเป็น step ของพี่เลยปะ
ใช่ step ผมที่ร้านเลยครับเพื่อต้องการให้รถเขาต้องการนิ่มมันรถเดิม
ฮะ ครับ
มันรถตัวเตี้ย กับใช้งานคันนี้ขับใช้งานด้วยนะครับ
ครับ
คันนี้ขับรถใช้งานนะ
อ๋อก็คือยังเอาไว้ใช้งานปกติ
ขับใช้งาน ใช่ใช้ปกติครับใช้งานได้
ครับ นี่ข้างหลังก็จะเป็นฝาอันนี้หุ้มป่ะพี่
เหมือนเดิม ไอ้หุ้มครับหุ้มเหมือนกัน
หุ้ม เน้นใช้งานอยู่แล้วอย่างที่บอก
ไม่ใช้งานใช่ครับไม่ใช้งาน
นะครับ นี่แล้วก็ดูช่วงล่างดีกว่าโอ้โหช่วงล่างอันนี้คือเปลี่ยนเป็นโช้ค Attack Force
ใช่ครับย้ายโช้คใหม่
ทำ A-arm
A-arm ใช่ครับ
แล้วอ๋อแล้วก็ทำขาโช้คใช่ไหม
ใช่ครับทำขาโช้คใหม่เลย
ตัวถาดนี่ใหม่
ใช่ครับใช่ครับเพื่อที่ให้ยกรถมันสูงเลยครับ
ครับ
พอโหลดมาเยอะๆใช่ไหมครับระยะโช้คมันจะไม่มีให้เด้ง
อ๋อมันจะ
มันสั้นมันจะชนก่อนครับมันสั้นถึงจะเปลี่ยนโช้คเขาก็จริงแต่กระบอกมันจะเหลือเล็กมาก
ชน ยันอยู่ดี
ยันอยู่ดีครับแล้วก็ต้องเลือกให้มันให้ระยะโช้คกำลังดีก็คือเป็นโช้ค
ครับ
step ประมาณ17 นิ้ว
ครับ
ให้เหลือมา17 นิ้วครับ
ให้มีระยะยุบได้
ใช่แล้วยุบได้
อันนี้ถาดตัวนี้พี่ก็ต้องสร้างขึ้นมาใหม่ปะ
สร้างขึ้นมาใหม่ครับแต่ที่ร้านมีเลยครับ
อ๋อแสดงว่าถ้าใครอยากจะโหลดทรงนี้ก็มาทำที่พี่ได้เลย
ได้ ได้ครับได้ครับได้ครับ
ขอถามหน่อยดีกว่า
ครับ
ถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะโหลด step นี้เนี่ย
ครับ
ทำทั้งข้างหน้าข้างหลังอยากได้ทรงนี้เนี่ย
ครับครับ ครับ
ต้องมีงบประมาณเท่าไหร่
ก็ถ้าราคาโปรโมชั่นตอนนี้มันอยู่39,000ครับ
39,000ได้โช้คด้วยปะ
ใช่ได้โช้คด้วยครับ
โช้ค4 ต้น
ใช่ครับ
ปรับคอม้าทำอะไรด้านหน้าแบบนี้มาเลย
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็ข้างหลังมี A-arm มีถาดแบบนี้เลย
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับแต่รวยอย่างเดียวทำไม่ได้นะฮะ
โอ้ ฮะ
ต้องมีเวลานะครับแต่รวยเนี่ย
ต้องใช้เวลาด้วย
มันใช้เวลาครับพวกนี้มันต้องแก้ให้พอดีให้ที่สุดนะครับ
ครับ เขาเรียกเหมือนแบบ fitting มัน
ใช่ไม่
เพราะว่าต้องทำเสร็จต้องเอาไปลองด้วยขับได้ดีไหม
ใช่ใช่ครับ โหลด3 นิ้วโหลด4 นิ้วโหลด5 นิ้วมันไม่ได้ใช้ตัวเดียวกันครับ
ครับอ๋อ
มันต้องระยะมันต้องพอดีครับ
ต้องแล้วเดี๋ยวพี่เขาจะดูให้ด้วยว่าล้อคุณไซส์อะไรค
ใช่คุรับ
ณโหลดแบบไหนแล้วสวย
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อะไรอย่างนี้นี่พี่เขาไม่ได้ปล่อยไปแค่นั้น
ครับ
เฮ้ยแล้วข้างหลังนี่มีนี่
อันนี้เป็นต้นแบบครับ
อ๋อต้นแบบ
อันนี้เป็นต้นแบบเดี๋ยวของใหม่จะอลังการวันนี้อันนี้เป็นต้นแบบ
ครับ อันนี้เป็นไดทอง
ไดทองต้นอันนี้เป็นต้นแบบครับพอบอกแล้วเดี๋ยวรู้ว่าลูกค้าจะเก็บแท้ทั้งหมดครับ
นี่เดี๋ยวมา ดูด้านหลังดีกว่า ครับอ๋อ
แต่ถ้ามันไม่มีต้นแบบไม่มีตัวขึ้นใช่ไหมครับมันก็จะไม่รู้ว่าเราต้องไปตรงไหน
ฮะ อันนี้เราจะได้รู้ว่าทรงไหนจะสวยสำหรับรถคันนี้นะครับต้นแบบทั้งอันนี้ทั้งอันในเลยวะพี่
ใช่ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับนี่หาต้นแบบนะของจริงอลังการแบบนี้ครับ
เฮ้ยทรงสวยเดี๋ยวของจริงก็ติดตามในเพจพี่ต๊อดได้
ได้ครับได้ครับได้ครับ
จะมีอัปเดตตลอดเวลาจริงๆคันนี้ก็อัปเดตอยู่เรื่อยๆเหมือนกันนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นี่ อันนี้ก็แค่ภายนอกนะคือแบบ
ครับ
ต้องบอกเลยว่าทรงสวยอันนี้ไฟเปลี่ยนด้วย
เปลี่ยนด้วยครับ
เปลี่ยนที่พี่ปะเนี่ย
ใช่ครับ
แสดงว่าที่พี่ก็มีของแต่งครบเลยดิ
ของ Ford ครับพอมีของ Ford พอมีนี่ที่อย่างที่
พวกไฟหน้าไฟท้ายอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ใช่ครับอย่างที่บอกแล้วครับ Ford ขอเป็นคันนี้แหละครับ
ฮะ <laughs> นี่เดี๋ยวดูภายในบ้างดีกว่า
โอเค
ภายในก็มีแต่งบ้างแล้ว
ใช่ครับ
นะครับนี่โอ้ยเบาะอันนี้ Recaro
Recaro ใช่ครับ
เป็นเบาะหนังโอ้ยมันรับกันกับรถหมดเลยนะ
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคนี่อันนี้ก็มีพักน่องด้วยแล้วก็มีตัวนี้เป็นตัว
ครับ ดันหลัง
ดันหลัง
ดันหลังให้
ใช้ไงพี่อันนี้ใช้ไง
นี่ครับถ้าอยากให้มันพองก็บีบขึ้นนี่ครับนี่อันนี้เป็นของแท้นะครับ
อ๋อ
นี่แท้พออยากจะออกก็นี่
มันเป็นลมใช่ไหมพี่
เป็นลมใช่ครับเป็นระบบลมอันนี้เป็นระบบลม
มันมีเหมือนกัน2ตัวเลยปะ
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้พี่หามาใส่เขาด้วยป่ะครับ
ใช่ครับ
คู่เท่าไหร่พี่อันนี้
ไอ้นี้จบอยู่มัน60,000 กว่าบาท 70,000
60,000 กว่าบาท
ใช่ครับ
เพราะจริงๆหน้าตาแบบนี้มีหลายตัวนะแต่ถ้าเป็น
ใช่ครับใช่ครับแต่มันมีหลาย
ตัวนี้เป็นตัว limited
ใช่ครับ
ก็จะมีตัวนี้แล้วก็ข้างหลังเป็นหลังกระดองเดี๋ยวให้ดูด้านหลังจริงๆมันเป็นเบาะที่ผมรู้สึกว่าใส่กับรถบ้านแล้วมันสวยเพราะว่า
มันดูเรียบมันดูเรียบใช่ครับมันดูใช่
เนาะมัน เรียบหรู
ใช่แล้วมันเป็นหนังด้วย
ใช่แล้วข้างหลังเนี่ยเขาก็เก็บสวยงามแบบนี้แหละ
ครับ ครับ
เนาะ
ใช่ครับพวงมาลัย
นี่ ครับ
อันนี้คอแท้แต่ตรงเนี้ย
ครับ
ลูกค้าจะไม่ซื้อมือสองเขาต้องการมือหนึ่งเพราะมือหนึ่งเนี่ยมันต้องการรอ
อ๋อ สั่งไม่ทัน
สั่งไม่ทันเขารอ90 วันอันนี้คือบอกเลยว่าทุกอย่างรอ
นะฮะ
คอก็ต้องรอคืออันนี้แท้อันนี้คือพอคอพับแท้ไปแล้วตอนนี้
แต่คอแท้ คอ Work Bell
ใช่ครับ Work Bell แท้ไปแล้วนะครับทุกอย่างเนี่ยรอคือทุกอย่างเขาจะเก็บแท้ทั้งหมดทั้งคัน
นะครับ ฮะ
เขามีงบแต่แค่ว่า
รอก่อน
ของมันต้องรออย่างเดียวเลยครับ
เขาจะเอาลายนี้เลยวะพี่ใช่ไหม
ไม่มันจะเป็นสีดำเป็นอีกตัวหนึ่งเป็นสีดำอีกตัวหนึ่งครับ
เขาจะเป็นสีดำ ฮะ แล้วก็จะมีเกจวัด
เขียนว่าใช่ครับ
อันนี้เป็น
ลูซี่CAG เขาเป็นคนสนับสนุน
คนนำเข้า
ใช่ครับอันนี้มันก็เป็นแท้เหมือนกันแต่เป็นรุ่น CAG เป็น
CIG
CAG นะครับ
CAG
CAG
อ๋อ
ครับเป็นสนับสนุนแต่ตัวนี้เป็นตัวที่หน้าข้างในมันจะมืด
ครับ อ๋อหน้ามืดแบบนี้ใช่ไหมพี่ก็คือมองไม่เห็น
ใช่ครับแต่พอบิดกุญแจก็จะมองเห็นจะมีไฟขึ้นมา
อ๋อโอเค
แต่ก็จะมีนี่ขึ้นมา
ฮะอ๋อแล้วมันก็จะมีเป็นตัว
OBD
OPD เหมือนกัน
ใช่ครับเพราะตัวนี้มันดีที่ว่ามันไม่ต้องตัดต่อสาย
ครับ
มันเสียบปั๊บ OBD ปั๊บใช้งานได้เลย
ทั้งตัวเกจวัดทั้งตัว
ใช่ OBD ใช่ใช่ครับใช่ครับ
OPD นี่เลย อันนี้แพงไหมพี่ชุดนี้
ชุดนี้ก็ถ้ารวมไปแล้วก็อยู่ประมาณ 20,000
20,000 คือได้หมดนี่เลยเหรอ
ประมาณ ใช่ใช่ไม่แพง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 คือมาแต่งในฐานะที่เราเป็นรุ่นทั่วไปเอื้อมถึงแล้วไม่ต้องตัดต่อสายเสียบปลั๊กเลย
อ๋อ อ๋อ
อันนี้ก็เป็นของเขาเขาเป็นผู้สนับสนุน
ครับ
ครับ
โอเคไปงั้นเดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์ห้องเครื่องคันนี้ต้องบอกเลยว่าแบบสุดยอดในสายฟอร์ดนี่สุดมาก
ครับส่วนใหญ่เป็นชิ้นเดียวแล้วก็เป็นงานสร้างนะครับเดี๋ยวมาดูนี่ก่อนครับ
ฮะ เฮ้ยฝามี paint ด้วย
ครับเป็นยักษ์ครับเพราะว่าตัวมันใหญ่เขาจะเหมือนยักษ์หน่อยฟอร์ด
อ๋อ
แบบเป็นเขี้ยวยักษ์
ครับ
เป็นเขี้ยวยักษ์
อันนี้พี่ก็เป็นคน paint เหมือนกัน
paint เองใช่ครับ paint เองเหมือนกันครับ นี่ครับ
นี่ครับแล้วก็มาดูห้องเครื่องกัน
ครับ
ต้องบอกเลยว่าห้องเครื่องฟอร์ดเนี่ยจริงๆหาเก็บสวยๆยาก
ครับ
แล้วก็อันนี้เนี่ยสวยแล้วก็ผมชอบตรงนี้มากเลยตรงฝาวาล์ว
ครับ ครับฝาวาล์วก็มีชิ้นเดียวครับรับรอง
ฮะ
100% ว่า แบรนด์ TOD นะครับมีชิ้นเดียวอันนี้เก็บไว้เลยนะครับอันนี้
ครับ เก็บไว้ได้เลย
ไม่มีชิ้นเดียวในโลกแน่นอน
ไม่ทำแล้ว
ไม่ทำแล้วชิ้นเดียวในโลกของฟอร์ด
ปกติทรงเนี้ยผมจะเห็นในพวก supercharge
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ มันไม่
หรือว่าเป็นพวกเครื่องแพงๆอ่ะ
ใช่ครับมันไม่ใช่ว่าทำขึ้นมาเป็นเหรียญอย่างนี้แล้วใส่ทีเดียวจบนะครับ
ครับ
รู้ไหมครับเนี่ยทำคันนี้ 3-4 รอบนะครับ
กว่าจะจบนะ
เพราะว่าฝาฟอร์ดไม่เหมือนฝา D-Max
ครับ
ไม่เหมือนฝา 1.9 ที่ระยะช่วงมันฟ้างใช่ไหมครับแล้วก็มีการโฟอากาศข้างบนอยู่แล้วแต่ฝาฟอร์ดแคบ
ใช่ เนี่ยเตี้ยมาก
เตี้ยใช่เตี้ยมาก
ครับ
ฝาวาล์วเตี้ยมากแล้วก็ลมข้างในเนี่ยครับสำคัญมาก
ฮะ
ต้องใช้เครื่อง CNC คือถ้าลมขึ้นมาไม่พอใช่ไหมครับเครื่องก็ขับขี่ลำบากเพราะคันนี้เปลี่ยนโบด้วย
อ๋อ ครับ อ๋อ
คือแรงมหาศาลนะครับต้องเลือกแรงอัดให้มันพอดีกับตัวมันให้ได้ครับ
ฮะ โอ้โหไม่ใช่ว่าแค่ทำให้สวยอย่างเดียวนะ
ต้องขับใช้งาน
ต้องสวยใช้งานได้ด้วย
ใช่ ลูกค้าคือต้องการสวยแล้วใช้งานได้
ครับ แสดงว่าลองผิดลองถูกมาเยอะเลย
แล้วเกียร์ เยอะครับอย่าลืมนะครับคันนี้เป็นรถเกียร์ออโต้
ครับ
เบรก ABS ทุกอย่างเบรก ABS ยังอยู่ทุกอย่างอยู่หมดไฟไม่โชว์
ทุกอย่างใช้งานได้หมด ฮะ
นะครับเนี่ยคันนี้เก็บห้องเครื่องไม่ใช่เก็บแล้วไฟโชว์นะครับคันนี้ฟอร์ดเก็บห้องเครื่องไฟไม่โชว์นะ
ครับ อ่า
และยังใช้งานได้ตามปกติ
ครับ
อันนี้คือเป็นโจทย์ที่ท้าทายมหาศาลมาก
แล้วประเด็นคืออย่างเงี้ยสมมุติถ้าใครที่ดูแล้วเนี่ยแล้วแบบพี่ผมอยากได้แบบเนี้ย พี่ต๊อดไม่ทำแล้วอะ
ผมขอเป็นคันเดียวพี่
แล้วสมมติถ้าจะเก็บแค่สายไฟอย่างเดียวไม่เอาฝารับไหม
ไม่รับเหมือนกัน
ไม่ทำแล้วเหรอ
ฟอร์ดมันเป็นอะไรที่ยากมากลูกค้าต้องเข้าใจครับมันต้องเข้าใจเขาต้องรักมันจริงๆอ่ะ
ฮะ แล้วก็ต้องมีเงินให้พี่เขาเยอะจริงๆอ่ะ
แต่เงินอ่ะมันเป็นส่วนหนึ่งจริงๆครับเพราะว่าผมเป็นคนชอบแต่งรถอยู่แล้วแต่แค่ว่าเวลา
อ่า ครับ อืม
การหาของแล้วต้องเข้าใจรถด้วยว่ารถอ่ะรถมันไม่ง่ายเหมือนรถทั่วไปครับ
แล้ว ใช่ ของมันไม่ได้มี
เนี่ยถ้าคันนี้ครับถ้างบคันนี้นะถ้าอยู่ใน D-Max อยู่ 1.9 ด้วยโอ้โหพี่โอ้โหนี่น็อตเนิร์ดนี่โอ้ย
อลังไปแล้ว เข้าใจเลย inner พี่ต๊อดมาเต็มมากนะครับนี่ก็จะที่หลักๆเลยจริงๆตัวฝาวาล์วนี่ก็ยากแล้ว
ฝาวาล์วใช่ครับฝาวาล์วยาก
พวกระบบสายก็ยาก
ยากมากครับ
ยากมาก
ABS ยังเก็บแต่ทุกอย่างยัง maintenance ได้ทั้งหมดนะครับ
ครับ
ABS อยู่ในนี้
อ๋อเอาไว้ที่แก้ม
ใช่แต่ใช้งานได้กล่องฟงกล่องฟิว
นะครับเฮ้ย ตรงนี้ขึ้นใหม่ด้วยปะ
ขึ้นใหม่ครับขึ้นใหม่เพื่อขึ้นใหม่
นี่ครับตรงนี้คือเรียบเลย
ขึ้นใหม่
ขึ้นใหม่เลยนะครับ
เพื่อที่รองรับแม็กที่ใหญ่กว่านี้อันนี้คือทำไม่ได้ทำแล้วก็แก้ทำแล้วแก้คือเราทำเพื่อรองรับ
อืม อ๋อเพื่อแม็กจะใหญ่กว่านี้อีก
แม็ ก ตัวใหญ่กว่านี้นะครับ
อ๋อ
คือฟอร์ดมันต้องแม็กต้องใหญ่กว่านี้
แสดงว่าเนี้ยไม่ได้แค่โป๊ธรรมดาขึ้นตรงนี้ใหม่เลยพี่
ขึ้นเหล็กใหม่ทั้งหมดเลยใช่ครับไม่ใช่เคาะแค่โป๊นะพี่แต่อันนี้โป๊นิดเดียวโป๊ไม่เยอะ
อ๋อ อ่า ครับ
คือขึ้นเป็นเหล็กเป็นเหล็กที่เหล็กรถนี่นะครับ
อ่า ตีใหม่ขึ้นมาเลย
ตีใหม่ขึ้นมาใช่ครับใช่ครับ
เราเคยเห็นปกติเขาก็จะแบบว่าแค่โป๊เรียบ
ใช่ครับ
แต่นี้คือเราตีใหม่
ใช่ขึ้นใหม่เลย
โอ้
อันนี้ไม่ใช่ของเดิมเลยนะเปลี่ยนของใหม่เลย
ครับ ตัดทำใหม่เลย
ตัดทำใหม่หมดเลยครับ
นี่แล้วก็พวกงานท่อ
ครับ
อินเตอร์นี่พี่ก็ทำเองหมดเลย
ที่ร้านใช่ครับใช่ครับ
นะครับมีโลโก้พี่ต๊อดโลโก้นี่เปลี่ยนใหม่ตลอดนะโลโก้สวยด้วย
มันเป็นมันเขาเรียกว่าโลโก้ผมมาเป็นฤดูกาล
ฤดูกาล
เป็นฤดูกาลครับ
มันจะได้เป็นแบบเหมือน limited ใช่
ใช่ครับมันเป็นฤดูกาลไปเรื่อยๆครับ
ครับนี่แล้วก็คอ ID ก็สร้างขึ้นใหม่
แต่ยังมี TOD เหมือนเดิมใช่ครับอันนี้คอดีก็สร้างใหม่
นะครับ
แถวคอทีดีก็น่าจะมีอันเดียวเหมือนกันคอไอดี
<laughs> ขึ้นโดยเฉพาะเอ้ยแล้วมีโค้งเลยนะ
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
ปกติก็จะเห็นว่าเป็นเหลี่ยมๆตรงๆอันนี้เขาโค้งเลยนะ
เพื่อรับอากาศครับ อากาศเข้าไม่ทันก็มีปัญหาครับรุ่นนี้
ให้มันโฟล์ใช่ไหมพี่
ใช่ครับต้องโฟร์ให้มากที่สุด
ครับ เทอร์โบเป็นเทอร์โบอะไรพี่
เทอร์โบฟอร์ดเหมือนเดิมแต่ทำไส้ในให้รับ
อ๋อ
boost ได้เยอะขึ้นเพิ่ม boost ได้เยอะขึ้น
ทำใบหน้าใบหลัง
ใช่ไปได้ไปหลังใหม่ครับแต่นี่ขอเป็น
ครับ ความลับ
ความลับครับเพราะว่าเกียร์ออโต้อย่าลืมเกียร์ออโต้
แสดงว่าไล่มาหลายรอบเหมือนกัน
โอ้ย เยอะเยอะมากเยอะมากครับเยอะมากมันไม่ได้ง่ายครับบางลูกใส่ไปแรงแต่เกียร์ไม่เปลี่ยนนี้ครับ
พี่ไม่ได้พูดเล่นใช่ป่ะที่บอกว่าไม่ทำแล้วอ่ะฟอร์ดอ่ะ
โอ้โห จริงจริงจริง คันนี้ผมขอเป็นแบบ signature ของร้านเลยจริงๆจริงๆ
เออแสดงว่ายากจริงนะครับแล้วพวกนี้ข้างในนี้คือทำสีใหม่หมดเลย
จริงๆอ่ะ ใช่ครับสีใหม่ครับครับ
มูเล่นะครับปกติเราก็จะเห็นแบบ ชุบโครเมียม
ใช่ครับใช่ครับ
มันเยอะแล้วนะ
ใช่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 อันนี้ก็ชุบนิกนี่ครับไอ้พวกนี้เป็นนิกไอชุบทองนะครับ
อันนี้ชุบซิงค์ป่ะ
ใช่ชุบ zinc ครับชุบ zinc
แบบเนี้ยผมเห็นว่าตอนเนี้ยใครที่เขาเก็บรถเดิมอ่ะอย่างรถเก่าๆพวกรถยุค 90 อะไรเงี้ยเขาอยากจะทำเดิมเขาไม่เอาไปชุบโครเมียมนะ
ครับครับ ครับ ชุบ zinc
เพื่อให้เหมือนเดิมที่สุด
ใช่ที่ร้านรับชุบอยู่นะครับราคาก็ไม่แพงมาก
โธ่แล้วไม่บอกผมมีแฮนนูโว
อันเดียวเนี่ยนะ
ส่งมาชุบได้ไหม
ได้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 เอ็มส่งมาเลยจัดการให้
นะครับแล้วอย่างไอตัวเนี้ยพี่อันนี้
ครับ อันนี้ก็สั่งตัดครับอันนี้คือต้นแบบเหมือนกันเพราะลูกค้าต้องการเป็นถ่ายเท
อ๋อ
คุมเต็มกว่านี้
ครับ
ครับเพราะอย่างบอกว่ามันจะไม่มีซ้ำหลายอันและมันต้องลองผิดลองถูกเพื่อให้เข้าได้มากที่สุด
อ๋อเพราะอันนี้คือต้นแบบที่เขาตัดวัดมาให้เรียบร้อย
ใช่ใช่
ลองขึ้นรูปดู
เสร็จใช่ครับ
แล้วเดี๋ยวก็เอาไปขึ้นกับเนื้องานไทเทแท้
ใช่ใช่ครับแล้วมันจะคุมปิด
โอ้โห
หมดนี่มาเลย
แน่นอน
ครับลูกค้ารัก
ละเอียดจัด
อันนี้คือลูกค้ารักรถด้วยแล้วเขาเข้าใจเราด้วยแล้วเขาก็ไม่ได้เรื่องมากกับเราเลย
ครับ ฮะ ฮะ
เขาขอให้บอกเขาอย่างเดียวว่าเขาเป็นไงไงไงพอ
อยากจะทำอะไรอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
โอ้โหเพราะนี้จริงๆแล้วพี่ต๊อดดูแลเกือบทั้งคันนะเพราะว่าจัดทรง
ครับ
ใช่ไหมภายในบ่งเบาะพี่ก็หาให้
ครับแต่เขาก็จัดการเองแต่ผมหาให้
ใช่ป่ะ งานค้ำ
หาทรงให้
นะครับเนี่ยอย่างห้องเครื่องอยากจะทำอะไรเพิ่มเติมก็คือคุยกับลูกค้าเลย
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
นี่นะครับก็ดูไว้เป็นไอเดียแล้วกัน
ไอเดียใช่ไอเดียดีกว่าครับแต
อย่างนี้ไม่หวงใช่ไหม่
ถามได้คือถามได้ว่าอันไหนเก็บอันไหนผมบอกอันนี้
ไม่หวงไม่หวง
โทรมาถาม inbox มาถามได้เลยนะครับทุกอย่างบอกหมด
ครับ แต่ไปทำเอาเอง
แต่เราเอง คือบางที คือบางคนกำลังไปเก็บหรือไป
ฮะ
ร้านเก็บเงี้ยครับแล้วเจอปัญหาตรงไหนเงี้ยคือโทรมาถามฟรี
ครับ อ่า อ่า
ฟรีไม่ห่วงวิชาเลยแต่แค่ว่า
ครับ
มันไม่ทำใช่ครับคืออยากให้มันเป็นคันเดียว
อ่า เฮ้ยผมไม่เคยเห็นด้วยเอาจริงผมไปหาใครมาแล้วแต่ไปหามากี่ร้านก็แล้วแต่ส่วนใหญ่ก็จะรับทำเอง
ครับ
อันนี้คือพี่เขามีประสบการณ์แล้ว
ครับ
อันนี้มีปัญหาตรงนี้อันนี้มีปัญหาตรงนี้เดี๋ยวพี่เขาบอก
ครับ ครับ ได้บอกครับบอกฟรีหมด <laughs> เรื่องโบเรื่องเขาพอรู้ได้ว่าอยากบูทเท่าไหร่อะไรยิ่งถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาเนี่ย
ครับ ง่ายกว่านี้
โอ้โหไล่ง่ายเยอะง่ายง่ายนี้เยอะครับไงเพราะว่าผมคนขับฟอร์ดจะรู้
ครับ ครับ
ว่าฟอร์ดมันทำยากฟอร์ดมีปัญหาทำได้น้อยก็ไฟโชว์
อืม ครับ
กล่องล็อกถูกต้องไหมครับอันนี้คือเจอกันบ่อยมาก
ฮะ อืม
ไฟเนี่ยเปลี่ยนหลอดไฟตรง45เนี่ย
ครับเรียบร้อย
เรียบร้อย เอาแค่เปลี่ยนหลอดไฟเนี่ย
อ่า
ผมเนี่ยเปลี่ยนหลอดไฟทำลูกค้ากล่องมีปัญหาครับ
ครับ
ผมเปลี่ยนกล่องให้เลย
อ่า
คือเพราะเรามันผิดที่เรามันเป็นวิชาครับเพราะว่ามันคือวิชาของเราเลยแต่เนี่ยคือเราก็รู้แล้วว่าอันไหนได้ไม่ได้
ครับ ครับ อืม
อันไหนดีไม่ดีสามารถปรึกษาได้เลยแต่หนึ่งฟรีแต่ของเดียวไม่ทำแต่ท่อทำนะเพราะท่ออื่นทำหมด
นี่ ครับ อ่า มีท่อทำช่วงล่าง
ทำ
ทำชุด A-arm อะไรพวกนี้ทำหมดแต่ไม่ทำเครื่อง
หมด ไม่ทำเครื่องเดียวไม่เก็บข้างในอย่างเดียว
นะครับถ้าเกิดใครจะ
ครับแล้วก็ฝาถ้าใครอยากทำ
ครับ
ผมมีแบบให้
โอ้โห
คืออะไรนะ
ใจดีแท้
ต้นแบบตรงนี้ให้
มีแคทมีแบบ
มีแบบให้เพราะผมจ้างเขาขึ้นมาแล้ว
ฮะ
จะบอกว่าอย่าจะหวงเกินไปผมมีแบบให้
ใจดีทำไมใจดีขนาดนี้
ผมขออันนี้เป็นอันเดียว
อ่า
เลย
เออโอเค
เพราะคุยลูกน้องเลยว่าเอ้ยเราขอคันนี้เนอะ
ครับ
พอแล้ว
โอ้ยถ้างั้นผมว่าตอนนี้ช่างอะอยากจะติดต่อพี่ต๊อดมาเยอะมากตอนนี้ถ้าจะติดต่อพี่ต๊อดติดต่อได้ที่ไหนพี่
ก็ถ้าเป็น Facebook ส่วนตัวก็อำพลศรีวชิรกุลนะครับแต่
ครับ ครับ
มันจะเต็มแล้วแหละให้ฝากกดติดตามแล้วกันนะครับแล้วก็เพ
อ่า ครับ
จกดได้เต็มที่นะครับเพจผมนะครับอยู่พิมพ์คำว่า TOD
ครับ
ของแต่งวัยรุ่นนะครับ
อ่า
ก็จะขึ้นมามันจะมีปกแดงมีระยอง
ครับ
ก็ถ้าเป็นของใหญ่เนี่ยเป็นปก
สาขาใหญ่
สาขาใหญ่แล้วก็เบอร์โทรถ้าโทรมาถามนะครับ
ฮะ
0988254015 นะครับอันนี้คือเบอร์ส่วนตัวเลย
อ่า ครับโทรมาได้ผู้หญิงก็โทรมาได้ผู้หญิงโทรมาเยอะ
นะครับ <laughs> อย่างเดียวคือยืมตังค์ไม่มีนะครับยืมตังค์ไม่มีถามเรื่องรถได้หมดฟรีหมดครับ
นะครับ ก็โทรเข้ามาถามได้เพราะว่าพี่ต๊อดเปิดโอกาสแล้วนะสำหรับสายฟอร์ดนะครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้จริงๆแล้วอ่ะเดี๋ยวเราจะกลับไปที่ร้านด้วยเพราะว่าจริงๆที่ร้านเนี่ยมีรถที่จะอัปเดตอีก2คันนะครับเดี๋ยวไปติดตามชมกันส่วนสำหรับใครที่เป็นสาวกฟอร์ดครับก็สามารถเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับพี่ต๊อดได้เลย
ใช่ครับ ครับ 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 ได้ครับได้ครับได้รถเจอปัญหามีปัญหาอะไรเงี้ยถามได้ครับเบื้องถามความรู้เบื้องต้นเท่าที่ผมรู้นะครับ
โอเค อ่า อ่า
เราผมอาจจะไม่รู้ทุกเรื่องนะครับแต่แค่เบื้องต้นที่ผมพอรู้จะบอกให้ละเอียดที่สุดครับ
ครับ ครับยิ่งถ้าเป็นปัญหาที่พี่เขาเจอแล้วนี่น่าจะง่ายเลย
ใช่ครับใช่ครับถ้าเป็นเจอปัญหาเดียวกับผมผมก็จะบอกได้ครับ
ครับ
ครับ
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราไว้ติดตามอีกคลิปหนึ่งที่ร้านพี่ต๊อดดีกว่านะครับก็ฝากไว้ด้วยครับกับพี่ต๊อด TOD ครับโอเคครับถ้างั้นสำหรับคลิปนี้ครับเดี๋ยวเราสองคนลากันไปก่อนครับสำหรับคลิปต่อไปก็ฝากติดตามอีก2คันของพี่ต๊อดครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ